จากเด็กต่างจังหวัดที่เล่นดนตรีในวงโยธวาทิตของโรงเรียน แล้วบังเอิญได้ฟังรุ่นพี่เล่นกีตาร์คลาสสิกบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงชะตาชีวิต ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทำให้นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะ ที่ทำให้เบิร์ดหรือเอกชัยเจียรสกุล หันมาสนใจกีตาร์คลาสสิกแบบจริงจัง จนกระทั่งประสบความสำเร็จได้เป็นแชมป์โลกกีตาร์คลาสสิกคนแรกของเอเชียค่ะ วันนี้มาพูดคุยกับคุณเบิร์ตถึงสตูดิโอที่นี่เลยนะคะ
ครับ
อยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณเบิร์ตทำอะไรอยู่บ้างคะ
หลักๆผมตอนนี้ก็เปิดสตูดิโอนะครับสอนกีตาร์แล้วก็เล่นคอนเสิร์ตต่างประเทศครับ
ก็คือที่นี่เลย
ใช่ครับที่ตรงนี้แหละครับที่เราถ่าย
เน้นการสอนกีตาร์เป็นหลัก
ใช่กีตาร์อย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
ก็คนที่มาเรียนกับผมก็จะเป็นคนทั้งอยากเรียน advance แล้วก็แบบเป็น beginner ก็จะมีสอนด้วย
beginner ก็มีด้วยใช่ไหมคะสนใจค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าจะเป็น beginner จะมีครูอีกคนหนึ่งสอน
<laughs> อีกคนนึงทำไมต้องรีบบ่ายเบี่ยงเลยคะ ให้เป็นอีกคนนึงสอน
<laughs> หลักๆเพราะว่าเราจะแบ่งเลเวลในการสอนชัดเจนอย่างคนที่เรียนกับเบิร์ดเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องการต่อยอดเป็นนักกีตาร์คลาสสิกจริงจังครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็มีทัวร์คอนเสิร์ต แต่ว่าจะเน้นที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ ที่ต่างประเทศครับคอนเสิร์ตคลาสสิก
ไปบ่อยแค่ไหนคะ
ก็อย่างปีที่แล้วผมเล่น60คอนเสิร์ต
60 คอนเสิร์ต
ใช่ครับ
ไปประเทศไหนบ้างคะ
หลักๆอยู่ที่อเมริกายุโรปครับหลักๆอย่างผมไปทัวร์ที่อเมริกาก็เกือบทุกรัฐเลยที่เป็นรัฐใหญ่ๆ
อ๋อ อ่าฮะ
ก็มีไฮไลท์ไปเล่นที่ Carnegie Hall ปีที่แล้วที่นิวยอร์กครับ
ค่ะ แล้วเพลงที่เล่นส่วนใหญ่เป็นเพลง
เป็นเพลงคลาสสิกครับส่วนหนึ่งแล้วก็บทเพลงพระราชนิพนธ์ด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วถ้าย้อนกลับไปเลยก่อนหน้านี้เนี่ยเราเริ่มรู้ตัวเองเมื่อไหร่ว่าโอ้เราชอบดนตรีจังเลย
จริงๆผมเล่นดนตรีตั้งแต่ตอนป.4 แต่ว่าตอนนั้นเป็นทรัมเป็ต
อืม ค่ะ
ก็คือเป็นเครื่องเป่าในวงโยแหละครับก็เล่นเล่นเพราะว่าอาจารย์ให้เล่นไม่รู้สึกว่าชอบอะไร
อืม อืม
แต่พอเข้าม.1 ก็ บังเอิญได้ยินรุ่นพี่คนหนึ่งเล่นบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงชะตาชีวิตด้วยกีตาร์คลาสสิก
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้จักกีตาร์คลาสสิกมาก่อนเลย
เล่นกีตาร์คลาสสิก
ใช่เพลงพระราชนิพนธ์ใช่ครับก็เลยเป็นจุด
ด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์ ชื่อชะตาชีวิต
ครับก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้รู้สึกว่าเอ้ยกีตาร์เนี่ยก็เป็นเครื่องดนตรีหนึ่งที่ไพเราะมาก
อา
ก็เลยนับแต่นั้นก็คือไปเริ่มเรียนโดยตรงไปเรียนแต่ว่าก็ยังไม่ต้องการจะเป็นนักดนตรีจริงจัง
ค่ะ
พอ
คือเริ่มไปหัดเล่นกีตาร์อืม
ใช่ไปอยากเล่นเพลงชะตาชีวิตเป็น
อา
พอประมาณม.3 ก็ตัดสินใจว่า เราอยากเรียนดนตรีโดยตรงแล้วก็เลยไปเรียนด้านดนตรีที่ดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดล
ย้อนกลับไปตอนที่ได้ฟังเพลงชะตาชีวิตตอนนั้นก็ทราบใช่ไหมคะว่าเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์
ใช่ครับทราบครับ
ฟังครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงกับเพลงนี้บ้าง
เพลงชะตาชีวิตเป็นเพลงที่ ผมเชื่อว่าทุกคนฟังแล้วมีความสุขเพราะว่าทำนองมันเป็นแบบเป็นบลูส์ก็คือดนตรีที่แบบว่าค่อนข้างทันสมัยหน่อยอ่ะ
อืม ค่ะ
คือผมคิดว่าถ้าเป็นเด็กๆตอนนั้นผมก็ประมาณม.1 ก็รู้สึกว่ายังชอบเลย
เออๆ เออ
ตอนนั้นมีความประทับใจตรงที่ทำนองไพเราะคือเรารู้จักอยู่แล้วล่ะเพลงนกน้อยคอยบินมาเดียวดายเนี่ย
อืม ค่ะ
แต่พอมาฟังในเวอร์ชันของกีตาร์ยิ่งมีเสน่ห์มากขึ้น
ยิ่งชอบ
ใช่
เลยอยากทำให้ไปหัดเล่นกีตาร์
ถูกต้องครับ
ค่ะเพลงแรกที่หัดนี่เป็นเพลงอะไรคะ
จริงๆเพลงแรกก็เป็นเพลงคลาสสิกเป็นแบบพื้นฐานเลยเพราะว่าเพลงชะตาชีวิตยากยังเล่นไม่ได้
เออๆๆๆ
ก็ตอนนั้นจำได้ว่าไปเรียนโรงเรียนที่โรงเรียนเรียมาฮ่าครับเรียนอยู่ประมาณ5เดือน
ค่ะ
ก็เล่นเพลงง่ายๆเพลงแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆ
อืม
จนประมาณ5เดือนก็เล่นเพลงชะตาชีวิตได้
ค่ะ เล่นครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเพลงนี้
โอ้รู้สึกชอบมาก
อะฮะ
รู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่เราอยากทำมากๆตั้งแต่ฟังวันแรกที่เจอเพลงชะตาชีวิต
แสดงว่าเราที่เราหัดเล่นเนี่ยเราก็พยายามว่าโอเควันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเล่นให้ได้จนสามารถเล่นเพลงชะตาชีวิตได้
ใช่ตอนนั้นเป็นแค่เป้าหมายหลักเลย
ค่ะ
เล่นขอให้เล่นเพลงชะตาชีวิตได้
แล้วในส่วนของพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านน่ะค่ะเราได้มีการติดตามเรื่องราวของพระองค์ท่านมากขนาดไหน
ตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ติดตาม เรื่องของพระองค์ท่านเท่าไหร่นักแต่ส่วนใหญ่จะเป็นด้านดนตรีมากกว่าคือหลังจากที่เราเรียนเพลงชะตาชีวิตแล้วเนี่ยมันก็มีเพลงอื่นๆมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากผมเรียนกีตาร์ผมเริ่มศึกษาเพลงพระราชนิพนธ์อย่างจริงจังแล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเพลงพระราชนิพนธ์เป็นเพลงที่มีเสน่ห์มาก
อืม
เล่นที่ไรทุกที่คนก็รู้จักแล้วคนก็อยากฟัง
ค่ะคือก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวพระราชสำนักหรือว่าเรื่องราวของพระองค์ท่านมากนักแต่สิ่งหนึ่งที่เราโฟกัสมากก็คือบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับด้านดนตรีของพระองค์ท่าน
ค่ะ เพลงไหนบ้างที่เราแบบได้มีการไปฝึกซ้อมของพระองค์ท่านน่ะค่ะ
หลักๆเพลงชะตาชีวิตเพลงสายฝนเพลงสายฝนนี่เป็นเพลงที่ผมเล่นบ่อยมากนะครับเพราะว่าเพลงสายฝนเป็นเพลงที่ไพเราะมากเมื่อนำมาเรียบเรียงกับกีตาร์จะมีเทคนิคเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
tremolo ก็คือการรัวนิ้วซึ่งเสียงจะเหมือนเสียงฝนจริงๆนี่เป็นเสน่ห์ซึ่งจริงๆแล้วพระองค์ท่านไม่ได้เขียนมาสำหรับกีตาร์นะครับเพลงพระราชนิพนธ์เป็นเพลงที่พระองค์ท่านประพันธ์ทำนองแล้วก็คอร์ดมาแต่ว่าทุกเครื่องดนตรีก็จะมีหน้าที่เอาไปเรียบเรียงของแต่ละเครื่องบังเอิญว่ากีตาร์เนี่ยมันจะมีเทคนิคที่เป็นเสียงฝนจริงๆก็เลยเหมาะมากกับเพลงนี้
อ๋อ เออ ค่ะ อืม เออๆ ซึ่งพระองค์อันนั้นคือก็ตั้งใจให้มีเป็นเทคนิคนี้ด้วย
จริงๆแล้วเป็นอาจจะเรียกว่าความบังเอิญมากกว่าคือเมื่อเอามาเล่นกับกีตาร์เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่เฉพาะมากๆครับก็เลยเรียกว่าอาจจะเป็นเพลง
อ๋อ ค่ะ
ประจำเครื่องดนตรีของนักกีตาร์ไทยก็ว่าได้เพลงสายฝน
ค่ะ แล้วสุดท้ายเรียนมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งที่ตัดสินใจไปประกวดอันนี้เริ่มต้นมันยังไงคะ
ครับ ผมเริ่มเข้าประกวดตอนประมาณม.4 หลังจากตัดสินใจเรียนด้านดนตรีโดยตรง ก็คือตอนนั้นผมเป็นเด็กอุบลครับก็ม.4 มาย้ายที่ดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดล
อ่า คือชัดเจนเลยว่าเราต้องไปเส้นทางนี้
ก็ ใช่จะเป็นสายดนตรีละนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มแข่งขันเพราะว่าผมคิดว่าการจะเป็นนักดนตรีที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะดนตรีคลาสสิก เขาไม่ได้เล่นเฉพาะในเมืองไทย
อืม
มันมีความเป็น international เพราะฉะนั้นการไปแข่งขันไปหาประสบการณ์ต่างประเทศนี่สำคัญมาก
โหเดี๋ยวนะตอนนั้นประมาณม.4 แต่มองไกลไปว่าเราต้อง
ใช่
go inter ไปเล่นแบบต่างประเทศอย่างนี้เลยเหรอ
ผม ใช่ครับผมเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความฝันเยอะมากสมัยเด็กๆอยากไปนู่นอยากไปนี่อยากเป็นระดับโลก
เออ หมายความว่ากีตาร์คลาสสิกในเมืองไทยอาจจะได้ไม่ได้เป็นที่นิยมมากเท่ากับที่เมืองนอก
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าผมมองว่าการเล่นดนตรีคลาสสิกในเมืองไทยก็อาจจะเป็นแค่กลุ่มหนึ่งแต่ว่าการเล่นดนตรีคลาสสิกที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นดนตรีของโลกฉะนั้นเราต้องเปิดตัวเองให้กว้างกับตลาดโลกครับ
อ๋อ ค่ะ อืม มองการไกลมากๆเลยนะคะแล้วก็เริ่มประกวดเล่าให้ฟังหน่อยว่าเริ่มต้นยังไง
ใช่ค่อนข้างครับ ตอนนั้นผมเริ่มไปครั้งแรกก็ไปสิงคโปร์ก่อนไปใกล้ๆก่อน
อืม
นั่นประมาณม.4 ปลายๆม.5 ก็ไปดูงานตอนนั้นเป็นงานแข่งขันนานาชาติที่จัดที่ประเทศสิงคโปร์
คือเราพยายามค้นคว้าหาข้อมูลเลยว่าที่ไหนที่มีการจัดการประกวดกีตาร์คลาสสิก
ใช่ที่ ใช่ครับ ถูกต้อง
ค่ะ
ก็เข้าไปร่วม ปีแรกๆก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะว่าไปหาประสบการณ์เรายังไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขันต่างประเทศ
อ่าฮะ
แต่หลังจากนั้นก็แข่งมาเรื่อยๆจนประมาณม.6 ไปฝรั่งเศสก็ได้ที่3มา
คือตั้งแต่ม.4
ครับ
ที่เริ่มประกวด
ครับ
ก็ไปมาเรื่อยๆค่อยๆเก็บประสบการณ์ก็อาจจะตกรอบบ้างอะไรบ้างก็ค่อยๆเรียนรู้กันมาจนถึงม.6
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็คือ3ปี
ใช่ครับ
อันนั้นไปประกวดที
ที่ฝรั่งเศส่
ฝรั่งเศส
ใช่ตอนนั้นได้ที่3กลับมาซึ่งเป็นการแข่งขันกีตาร์นานาชาตินะครับซึ่งค่อนข้างรายการที่สำคัญมากๆก็หลังจากนั้นกลับมาปุ๊บเนี่ยผมเริ่มมีผู้สนับสนุนเข้ามาแล้วเพราะว่าตอนแรกๆอยากไปประกวด
ค่ะ อืม
ไปได้ไม่เยอะเพราะว่าใช้เงินทุนเยอะมากทริปหนึ่งน่าจะประมาณแสนกว่าบาท
ค่ะ อ่าแสดงว่าตอนนั้นเราก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วในพอสมควรเลย
พอสมควรใช่ตอนม.4 ถึงม.6 เนี่ยเป็นช่วงที่ผมออกเงินเองเวลาไปแข่งต้องใช้เงินส่วนตัวเอง
อ๋อ
แต่พอหลังจากม.6 เนี่ยผมเริ่มไปหาสปอนเซอร์เพราะว่าผมอยากมีการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง
ไปหาสปอนเซอร์เองเหรอ
ใช่ครับ
โหจริงปะเนี่ยเอ้ยเก่งอะยังไงคะ
ใช่ ก็พยายามไปขอสปอนเซอร์ว่าเนี่ยเรามีโครงการที่จะไปแข่งขันต่างประเทศอย่างนี้
อ่า
ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเลยผมพูดได้ว่าผมเป็นนักกีตาร์คนแรกๆของประเทศไทยที่ออกไปแข่งขันต่างประเทศ
เวลาไปนี่ไปคนเดียวเลยไหมคะ
ไปคนเดียวครับ
ไปคนเดียวประกวดคนเดียว
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ไปขอสปอนเซอร์เอง
ใช่ครับก็ขอหมดครับบริษัทใหญ่ๆทั้งรัฐบาลทั้งเอกชนไปมาเยอะมาก
สิ่งที่เราอยากให้เขา support ตอนนั้นเราคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องค่าเดินทางค่าที่พัก
อืมอืม
หลักๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการแข่งขันตอนแรกๆที่ไปเนี่ยแน่นอนว่าเราไม่ได้หวังผลกำไร
อืม
หลักๆเราต้องการไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
ค่ะ
ต้องการไปหาประสบการณ์แล้วก็อยากให้ประเทศไทยเนี่ย มีชื่อเสียงด้านดนตรีคลาสสิก
เราไปในฐานะตัวแทนของคนไทยด้วย
นั่นเป็น ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามา
ใช่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่มีผู้ใหญ่ Thai Beverage นะครับก็เป็นโครงการ
อืม
Thai Bev Thai Talent ที่เข้ามาสนับสนุนผมอย่างจริงจัง
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยทำให้ผมสามารถแข่งขันได้ปีหนึ่งประมาณ 6-7 รายการต่อปี หลังจากนั้นผมก็มี
อ๋อ
plan ชัดเจนว่าปีนี้ผมจะไปรายการไหนบ้าง
อือหือก็วางแผนเป็นต่อปีเลยว่าจะไปโปรแกรมเป็นยังไงเอาแล้วเวลาเรียนนะคะ
ครับ ใช่ปีต่อปี ใช่ครับ ก็
เราแบ่งเวลายังไงอะต้องเดินทางบ่อยขนาดนี้
ก็เรียนด้วยครับแต่ว่าการเรียนดนตรีแน่นอนว่าสิ่งสำคัญคือการเล่นดนตรี
อืม
เพราะฉะนั้นมันเชื่อมโยงกันอยู่แล้ว
มันก็สอดคล้องกัน
สอดคล้องกันครับ
ค่ะจนถึงวันที่เราไปประกวดที่หนึ่งแล้วก็คว้ารางวัลชนะเลิศมา
ใช่ครับก็ที่จริงผมแข่งมาเยอะมากตั้งแต่ประมาณ ได้สปอนเซอร์ประมาณปีหนึ่งก็แข่งมา 4-5 ปี จน
ซึ่งก็ได้รางวัลมาตลอดค่ะ
ได้ มาบ้างแต่ว่าก็ไม่ใช่รายการที่ใหญ่ครับจนปี
ค่ะ
2014ผมได้แชมป์รายการใหญ่สุดในโลก
อือหือ
ชื่อ GFA Guitar Foundation of America
ค่ะ
ซึ่งถ้าเปรียบการแข่งขันก็จะเหมือนการแข่งขันฟุตบอลโลก ถ้าเป็นโอลิมปิกก็เป็นแบบกีฬาโอลิมปิกถ้าเป็นกีฬาเป็นกีตาร์จะเป็นรายการของผม
โอ้
GFA
ว้าวอ่าฮะเป็นครั้งแรกเลยที่เราไปหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่เป็นครั้งแรกที่ลองรายการนี้แล้วก็ได้แชมป์เลย
แล้วตอนที่เราไปแบบโอ้โหรายการใหญ่ขนาดนี้เราคาดหวังหรือว่าเรามีความมั่นใจขนาดไหน
ตอนแรกๆที่ไปเนี่ยไม่ได้มีความคาดหวังต้องได้แชมป์
อืม
ต้องการหาประสบการณ์
ขอไปลองเวทีใหญ่บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเมื่อก่อนผมก็แข่งเวทีใหญ่แต่ว่าไม่ใหญ่ขนาดนั้น
อืม
อันนี้เรียกว่าเป็น top เลยก็ลองสมัครไปก็คิดว่า คงส่วนใหญ่ที่เขาคนได้แชมป์เนี่ยเขาจะลองประมาณ 2-3 ครั้งถึงจะได้แชมป์รายการใช่ก็ลองทุกปีทุกปี
ถึงจะได้แชมป์ แล้วก่อนหน้าที่จะไปเวทีใหญ่เนี่ยค่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราประกวดเนี่ยเราเล่นเพลงอะไรคะ
ส่วนใหญ่เป็นเพลงคลาสสิกหมดเลยครับ
เป็นเพลงคลาสสิกหมดเลย
ใช่บทเพลงพระราชนิพนธ์จะเป็นส่วนใหญ่ผมจะเล่นเพลงเป็นในคอนเสิร์ตมากกว่า
อ
เพราะเพลืงพระราชนิพนธ์จะอยู่ในหมวดที่เป็นเพลงแจ๊สเพลงป๊อป
ม อืม
ซึ่งจึงจะใช้ในการแข่งขันไม่ได้
ค่ะ โอเคพอมาถึงวันประกวดจริงตอนนั้นเราจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้าง
ครับ ก็เตรียมตัวเยอะมากนะครับก็คือผมซ้อมหนักตลอดแหละซ้อมทุกการแข่งขันซ้อมหนักกว่าเดิมแต่ว่าการแข่งขันครั้งนั้นมันมีความพิเศษตรงที่เพลงที่เราจะใช้ เขาจะมีกติกาพิเศษตรงที่เขาจะส่งโน้ตให้ก่อน2เดือนในการแข่งขัน
บทเพลงที่เราเลือกคือ
เพลงผมใช้เพลงคลาสสิกที่มีทั้งหมด3รอบนะครับอย่างเช่นรอบชิงเนี่ย ผมเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมีเพลงของนักประพันธ์ชาวคิวบา
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเพลง contem ก็หมายถึงเพลงสมัยใหม่
อืม
ที่อาจจะฟังแบบว่าดูไม่เพราะก็เหมือนถ้าเป็นศิลปะก็แบบภาพวาดแบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเป็น abstract ไป
อืม abstract นิดนึง
ใช่แล้วก็จะมีเพลงคลาสสิก ของนักประพันธ์ชาวอิตาเลียนคนหนึ่งแล้วก็มีเพลงบังคับเพลงหนึ่งเพลงบังคับที่เป็น
อือฮึ
set piece ของการแข่งขันครั้งนั้น
ซึ่งเป็นเพลงอะไรคะ
เป็นเพลงที่เขียนใหม่เลยครับอย่างที่ผมบอกคือเขาจะส่งโน้ตให้ก่อน2เดือนก่อนการแข่งขันทุกคนจะได้โน้ตพร้อมกันแล้วก็ซ้อมพร้อมกัน
อ๋อ อะฮะ
ครับ
ค่ะแล้วเราก็ไปฝึกซ้อมใช้เวลาแค่ไหนคะ
เพลง set piece นี่ใช้เวลา2เดือนในการฝึกซ้อม
2 เดือน
ใช่แต่ว่าเพลงอื่นๆเพลงเลือกเป็น free choice ที่เราถนัดอยู่แล้วล่ะก็เอาเพลงอะไรก็ได้มาแข่ง
อาๆค่ะ2 เดือนนี่คือเราก็ซ้อมที่นี่
ใช่ครับแต่ว่าช่วงนั้นผมก็ทัวร์การแข่งขันอยู่แล้วซึ่งรายการ GFA เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน plan ที่ผมประมาณ 6-7 รายการต่อปีนี่แหละครับ
อืมค่ะจนขึ้นเวทีประกวด
ครับ
ปรากฏว่าเราก็ คว้ารางวัลชนะเลิศมาได้สำเร็จ
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะ เวลาวินาทีที่เขาประกาศผลเนี่ยว่าเราเป็นผู้ชนะซึ่งเป็น คนเอเชียคนแรกด้วยใช่ไหมที่ขึ้นเวทีประกวดที่ได้รางวัลที่หนึ่ง
ใช่ครับคนเอเชียคนแรก ที่ได้รางวัลที่หนึ่ง ครับ
โอ้ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่เขาประกาศชื่อเราเลยอ่ะ
ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดช่วงที่การแข่งขันตั้งแต่ความฝันในวัยเด็กเนี่ยมันเป็นความจริงแล้ว ที่วันหนึ่งที่เราอยากนำธงชาติไทยเนี่ยไปชูชัยในการแข่งขันระดับโลกซึ่งเราก็ทำได้ในเวทีนี้ซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับ
อืม อืม อือหือ
ก็ภูมิใจมากๆ
ตอนที่เราคว้ารางวัลมาได้ตอนนั้นนึกถึงอะไรบ้าง
ก็จริงๆนึกถึงประเทศไทยนะครับคือผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำรางวัลได้เนี่ย คนไทยน่าจะมีส่วนภาคภูมิใจด้วยกันเพราะว่าเป็นดนตรีคลาสสิกมันเป็นดนตรีที่เล่นกันทั่วโลกไม่ได้เล่นเฉพาะในเมืองไทยหรือว่าเล่นเฉพาะที่ยุโรปเพราะฉะนั้นการคว้าการได้แชมป์ระดับโลกด้านดนตรีคลาสสิกมันเป็น
อืม
นิมิตหมายใหม่ของดนตรีคลาสสิกโลกครับที่แบบเมืองไทยมี
อืม
เป็นหนึ่งในประเทศที่เขาจับตามองแล้ว
ค่ะหลังจากคว้าแชมป์มาได้สำเร็จกลับมาเมืองไทย
ครับ
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ก็เยอะเลยครับ เพราะว่ารางวัลที่ได้เนี่ยมันจะมีการทัวร์คอนเสิร์ต
ค่ะ
60 คอนเสิร์ตที่ผมไปทัวร์มานะครับแล้วก็
อ๋อ
มี manager ก็คือมีผู้จัดการที่ดูแลของเราตลอด
อืม
นะครับแล้วก็จะมีอัดแผ่นเสียงกับค่ายเพลงคลาสสิกระดับโลก
อืม
อันนี้ซึ่งรายการอื่นไม่มี
ค่ะ
รายการอื่นเขาจะให้เงินรางวัลก็จบไปแต่รายการนี้ที่ได้ก็คือเขาจะเปิดให้เรากลายเป็นนักดนตรีระดับโลกจริงๆมีการดูแลอย่างดีอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม เมื่อได้เป็นเจ้าของตำแหน่งชนะเลิศ Guitar Foundation of America International Concert Artist Competition หรือที่เรียกสั้นๆว่า GFA ประจำปี 2014 ก็ต้องเดินสายแสดงคอนเสิร์ตกีตาร์คลาสสิกไปทั่วโลก แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือในทุกเวทีทุกประเทศ เขาจะอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไปบรรเลงด้วยทุกครั้ง ซึ่งก็สร้างความชื่นชอบให้แก่ผู้ฟังเป็นอย่างมากค่ะ
จริงๆแล้วเป็นหนึ่งในความตั้งใจของผมเลยว่าการเล่นคอนเสิร์ตของผมทุกครั้งต้องมีบทเพลงพระราชนิพนธ์
อืม
คือที่ผมเล่นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมต้องเล่น
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเพราะว่าผมอยากเล่นจริงๆ
อืม
เพราะผมคิดว่าเพลงพระราชนิพนธ์เป็นเพลงที่เป็นเพลงของประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งประเทศอื่นไม่มีพระมหากษัตริย์ที่ประพันธ์เพลงได้อย่างนี้
ค่ะ ค่ะอยากทราบความรู้สึกเวลาที่เราไปเล่นบทเพลงของพระองค์ท่านให้กับชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้ฟังว่ามันไพเราะขนาดไหนตอนที่เราเล่นไปนี่เรารู้สึกยังไงและเราคิดอะไรคะ
ผมรู้สึกภูมิใจมากๆนะครับที่ได้เล่นบทเพลงพระราชนิพนธ์แล้วเล่นไปแล้วเนี่ยทุกครั้งเลยก็จะมีคนถามว่าเพลงนี้เพลงอะไร
อืม
เพราะว่าที่ผมเล่นส่วนใหญ่ผมจะเลือกประมาณ 3-4 เพลงในคอนเสิร์ตจะมีเพลงสายฝน
ค่ะ
เพลงลมหนาวแล้วก็เพลงแสงเดือน
ค่ะ
ซึ่ง3เพลงเนี้ยจะมีความเป็นโรแมนติกมากๆในท่วงทำนองนะเพราะฉะนั้นเวลาเล่นในคอนเสิร์ตคนฟังก็จะแบบค่อนข้างอินมาก
อืม อืมค่ะเวลาเราไปทัวร์คอนเสิร์ตหรือว่าไปเล่นดนตรีต่างๆกำลังใจสำคัญของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ทุกครั้งที่ผมเล่นนะครับผมคิดเสมอว่าผมพยายามสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
อืม
งั้น ผมต้องทำให้ดีที่สุด เพราะว่าบางทีเขาจำชื่อผมไม่ได้หรอกแต่เขาจำได้ผมมาจากประเทศไทย
อืม ค่ะ ทุกครั้งที่คุณเบิร์ตได้มีโอกาสบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะมองเห็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านยังไงบ้างคะ
ผมมองว่าพระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความสามารถหลายด้านมากๆครับคือแค่เป็นพระมหากษัตริย์ที่ดูแลประชาชนนี่ก็ยากอยู่แล้วแต่พระองค์ท่านสามารถประพันธ์บทเพลงได้หลากหลายแนวทางมากๆอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าอย่างเช่นเพลงแสงเดือนหรือว่าเพลงลมหนาวเองเนี่ยจะมีท่วงทำนองที่เป็นโรแมนติกมากๆเลยนะครับหรือว่าเพลงอะไรที่เป็นเพลงอย่างเช่นเพลงชะตาชีวิตก็มีความเป็นบลูส์เป็นแจ๊สสูงมากนั้นผมเชื่อว่าพระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์องค์เดียวที่ประพันธ์เพลงได้ขนาดนี้
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ส่วนตัวเราชอบบทเพลงไหนมากที่สุดคะ
ตอบยากมากนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างเป็นแฟนพันธุ์แท้ของผลงานของพระองค์ท่านมากๆผมเล่นเกือบทุกเพลงเลยแล้วก็แต่ละเพลงก็จะมีความแตกต่างกันชัดเจนเลย
อืม
แต่ถ้าถามว่าเพลงไหนที่เล่นบ่อยหรือชอบมากจริงคือเป็นเพลงสายฝน
เพลงสายฝน
ครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าเวลามาเรียบเรียงเป็นกีตาร์เนี่ยเสียงมันจะเป็นเสียงฝนแล้วก็มีความไพเราะมากๆ
ค่ะเคยมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านไหมคะ
อ๋อไม่มีครับ <laughs> ที่จริงทำไม่เคยเป็นความฝันสูงสุดเลยนะครับ
ยังไม่เคย ค่ะ
แต่ก็มีโอกาสเล่นให้พระพี่นางฟังนะครับตอนนั้น
อืม
พระพี่นางอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับก็มีโอกาสไปเล่นครับ
ค่ะ เล่นต่อหน้าพระพักตร์ของพระพี่นางค่ะแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงคะเล่นบทเพลงไหน
ใช่ตอนนั้นพระพักตร์ครับผม ตอนนั้นสายฝนแน่นอนครับ
ก็เพลงสายฝน
ใช่ก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นมากๆตอนนั้นครับ
อืม
รู้สึกว่าตื่นเต้นกว่าตอนแข่งอีก
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่แต่ว่ามันมีความตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจครับ
เออเกรงไหมคะ
ออกเกรงมากครับ <laughs> เกรง
แล้วเพลงเวลาเล่นเนี่ยเพราะเท่ากับที่เราเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ไหม
ก็
พอเรามีความประหม่าเข้าไปด้วยอ่ะใช่ไหม
ใช่ที่จริงมันก็มีความ แตกต่างกันการซ้อมตอนซ้อมผมมีความรู้สึกแบบนึงแต่ว่าตอนเล่นดนตรีสดมันจะมีความ รู้สึกที่เราไม่มีตอนซ้อมครับ นี่เป็นเสน่ห์ของการเล่นสดดนตรีสด
อืม เพลงไหนรู้สึกว่าเล่นยากที่สุดเลย
เพลงพระราชนิพนธ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเพลงโอไอเซก็ยาก
อืม
เมื่อนำมาเรียบเรียงของกีตาร์เนี่ยค่อนข้างยากเพราะผมมีผลงานเพลงพระราชนิพนธ์อัดไว้ประมาณ15เพลงนะครับรวมประมาณ15เพลงแล้วก็แต่ละเพลงก็เรียบเรียงโดย นักกีตาร์ระดับโลกนะครับที่มาเรียบเรียงให้ซึ่งค่อนข้างยาก
ค่ะ เมื่อปี53มีโอกาสได้บรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในโอกาสเฉลิมพระเกียรติ
ใช่ครับ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อันนั้นจะเป็นโปรเจกต์ที่ผมทำกับ Thai Beverage นะครับคือที่บอกไปแล้วอัดเพลงพระราชนิพนธ์15บทเพลง นะครับเป็นทำเป็นซีดีซึ่งไม่ได้
อืม 15บทเพลงพระราชนิพนธ์
15 บทเพลง ใช่ครับ
ค่ะ
ก็มีเพลงที่เรารู้จักอยู่แล้วสายฝนลมหนาวยามเย็นใกล้รุ่งเพลงดังๆนะครับ ซึ่ง ทำมาเพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนได้ฟังโดยที่ไม่ได้จำหน่ายครับก็เป็นความภาคภูมิใจที่ผมอยากทำตั้งแต่นานแล้วว่าอยาก มีครั้งหนึ่งอยากทำ บทเพลงพระราชนิพนธ์ที่เป็นเวอร์ชันของผมเอง
ค่ะเรามีความภาคภูมิใจแค่ไหนที่มีโอกาสได้บรรเลงบทเพลงของพระองค์ท่านต่อหน้าชาวต่างชาติคะ
มีความภาคภูมิใจมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าการเล่นบทเพลงพระราชนิพนธ์ เป็นหนึ่งในความตั้งใจที่ผมอยากทำ ไม่แพ้การได้แชมป์ระดับโลกเลย นะครับทุกครั้งที่ผมเล่นเนี่ยผมมีความภาคภูมิใจว่าผมได้เผยแพร่ วัฒนธรรมไทยความเป็นเอกลักษณ์ของไทยผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์ซึ่งตัวผมเองเป็นคนบรรเลง
นอกจากด้านดนตรีมีเรื่องไหนอีกที่คุณเบิร์ตรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ
ส่วนใหญ่ผมจะติดตามพระองค์ท่านด้านคำสอนมากกว่าครับอย่างเช่นเรื่องความเพียรเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องหลักที่ผมสามารถนำมาประยุกต์กับชีวิตผมได้เลยในฐานะนักดนตรีนะครับตอนนั้นผมดู หนังของพระมหาชนกซึ่งเป็นบทประพันธ์ของพระองค์ท่านนะครับซึ่งมีความเพียร
ค่ะ
ผมคิดว่าการเป็นนักดนตรีที่ดีเนี่ยการมีความเพียรนี่สำคัญที่สุด
อืม
ผมก็นำคำสอนของพระองค์ท่านมาใช้จนประสบความสำเร็จได้แล้วนี่ผมคิดว่าเป็นแค่ส่วนเล็กๆที่พระองค์ท่านได้สอนนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าพระองค์ท่านมีคำสอนต่างๆซึ่งถ้าคนไทยนำไปใช้เนี่ยผมเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน
ในฐานะคนดนตรีได้ไปมีโอกาสชมละครเพลงพระมหาชนก The Phenomenal Live Show ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนั้นผมเล่นด้วยแต่ผมเล่นเปิดงาน
อ๋อ
ใช่วันสุดท้ายผมเล่นบทเพลงพระราชนิพนธ์เปิดในงานรอบสุดท้ายเลย
ได้ขึ้นไปเล่นด้วย
ใช่ครับ
ค่ะเป็นรอบเป็นงานเป็นการเปิดรอบสุดท้าย
ใช่รอบสุดท้ายของการแสดงครับ
ตอนที่เขาติดต่อมาให้เราขึ้นไปเล่นตอนนั้นรู้สึกยังไงอะ
โอ้โฮภูมิใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการเล่นที่แตกต่างกับคอนเสิร์ตที่ทั่วไปเพราะว่าตอนนั้นเล่นเล่นกลางน้ำแล้วก็คนดูอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่า อลังการมากๆครับ
ค่ะ ผลตอบรับของละครเพลงครั้งนั้นเป็นยังไงคะ
ผมว่าดีนะครับเพราะว่าคนไทยบางที สัมผัสบทประพันธ์ของพระมหาชนกในด้านอื่นๆด้านอ่านหนังสือแต่ว่าพอมาดูการโชว์จริงๆนะผมว่าน่าจะมีจินตนาการอีกแบบหนึ่งเลย
อืม อืมก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าคำสอนเรื่องความเพียรนี่แหละ
ครับ
ที่จะนำมาใช้กับเรา
ใช่โดยเฉพาะนักดนตรี
และสิ่งที่เราจะถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ที่เราสอนเนี่ยเราอยากจะเน้นเรื่องไหน
ก็แน่นอนว่าความเพียรความพยายามนี่แหละครับเพราะว่ากว่าที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างตัวผมเองเนี่ยกว่าจะคว้าแชมป์มาได้ผมผ่านการล้มเหลวการแพ้มาเยอะมากนะครับถ้าผมท้อถ้าไม่ไปต่อไม่ขยันซ้อมหรือว่าล้มเลิกความตั้งใจก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะรู้สึกยังไงกับพระองค์ท่านบ้างคะ
รู้สึกว่าพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจของผมนะครับรู้สึกว่าพระองค์ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทย
อืม
วันหนึ่งพระองค์ท่านจากไปเนี่ยผมอยากให้คนไทย ติดตามผลงานของพระองค์ท่านอยู่นะครับอย่างเช่นบทเพลงไพร่พลเนี่ย ถ้าเราคิดถึงพระองค์ท่านก็ฟังผลงานของพระองค์ท่าน
อืม
แล้วความรู้สึกที่เรามีต่อพระองค์ท่านเนี่ยก็ยัง จะมีอย่างเรื่อยมาครับ
อืม นอกจากภูมิใจที่ได้มีโอกาสบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์เราภูมิใจแค่ไหนที่ได้เกิดในผืนแผ่นดินไทย
โอ้โฮภูมิใจมากๆครับภูมิใจที่สุดเลยรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆที่เกิดในผืนแผ่นดินไทย
ค่ะ
แล้วก็ภูมิใจมากๆที่มีพระมหากษัตริย์ที่สามารถประพันธ์ดนตรีได้
อยากจะบอกอะไรกับคนไทยณเวลานี้บ้างคะ
ก็อยากให้คนไทยรักกันนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ท่านอยากเห็นที่สุดนะครับถ้าเรามีความรักกันประเทศชาติก็สามารถเดินต่อไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครคิดถึงพระองค์ท่านก็ให้ฟังเพลงของพระองค์ท่านครับผม
ค่ะ คุณเบิร์ตถ้าวันนี้พระองค์ท่านได้ยินในสิ่งที่คุณเบิร์ตพูดอยากจะบอกอะไรกับพระองค์ท่าน
ก็อยากขอบคุณพระองค์ท่านครับที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเนี่ยกล้าที่จะฝันกล้าที่จะเป็นนักดนตรีจนกลายเป็นนักดนตรีระดับโลกได้เกิดจากพระองค์ท่านครับผม
ค่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆวันนี้ขอบคุณคุณเบิร์ตมากนะคะ
ครับผม ยินดีมากครับขอบคุณครับ
ถึงวันนี้เบิร์ตเอกชัย เจียรสกุลยังคงดำเนินรอยตามคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องของความเพียรพยายาม เพราะเขาบอกว่าการเป็นนักดนตรีที่ดีต้องหมั่นฝึกซ้อม และใช้ความพยายามไม่ย่อท้อ เพื่อที่จะได้ก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้อย่างเช่นที่เขาประสบความสำเร็จนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยมาแล้วค่ะ